หมกปลาซิวในหม้อ เด้อจ้าแซ่บๆคนบ่ได้เด้อจ้ะ จะมาแบ่งปันวิธีทำหมกปลาซิวนะคะท่านผู้ชม หั่นตะไคร้พริกหอมแดงนะคะ แล้วแต่เฮาสิใส่เด้อจ้ะตะไคร้ตำ ตะไคร้ พริกตะไคร้หอมแดงนะคะตำค่ะ ตำค่ะหมกปลาซิวเด้อจ้ะพี่น้องหมกปลาซิว อ่ามาเบิ่งขั้นตอนต่อ จ้าปลาซิว เนาะค่ะวิธีปลาซิวครึ่งกิโลเลยจ้ะ นี่ปลาซิวพี่วัน ก็ล้างเรียบร้อยล้างสะอาดมากมากเลยจ้ะ ล้างสะอาดมากมากมา แล้วก็ ใส่พริกที่ตำลงไปที่โขลกเนาะ ใส่ลงไป นะจ๊ะ ใส่พริกเข้าไป โอ้ แล้วค่ะ พริก แล้วก็ ผงนัว ผงนัวนะจ๊ะ ใส่เข้าไปปลาร้า ใส่ให้มันเข้มเลยจ้ะ ต้มไว้ใส่เข้าไป ใส่สักสามช้อนถือว่าต้มบ่บ่เข้มบ่เข้มแห้งได้นะจ๊ะก็คือว่า ไปตู แล้วก็ เอียงก่อน ผักเอียงก่อนผักขะแยงโอ้ยเนาะเข้าแล้วก็ใส่เข้าไปหลายๆจ้ะ คน คนจ้ะคนเข้ากัน คนตอนตอนมันสุกเด้อค่ะคนตอนนี้ ตั้งไฟก็คือว่าเราบ่ได้คนเลยเด้อจ้ะ มาเบิ่งขั้นตอนคน นี่จ้ะคน คนให้เข้ากันเลยเด้อค่ะ คนให้เข้ากันตอนนี้เลยอ่ะ ใส่ ผัก ขะแยง ที่เราเฮ็ดน่ะคนไป นี่ค่ะ ตั้งแก๊สไม่ต้องใส่น้ำเนาะ ปลาร้ามันก็มีน้ำอยู่แล้ว ผักเราก็เปิดไฟได้เลยเลยจ้ะ เปิดไฟไว้แล้วก็ปิดฝาได้เลยเพราะว่าเราปรุงเรียบร้อยละ เรามาเบิ่งว่ามันสุกมันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะ จ้า เห็นบ่จ้ะ ถ้าว่ามันสิสุกแล้วมันสิอันนั้นมันสิสีขาวๆอยู่จ้ะ ฝั่งนี้ยัง ปล่อยให้เพิ่นเดือดอีกสักพักหนึ่งให้น้ำบก คือกันกับหมกหมกใบตองเด้อจ้ะ อันนี้หมกหม้อเด้อค่ะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็แล้วหอมหอมหอมไปทะลุจอบ่จ้ะ อันนี้ก็สุกแล้วเด้อจ้า พร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะ ชิมเบิ่ง สุกแล้วร้อนๆหอมทะลุจอบ่จ้ะ เนี่ยคันเขาสุกน่ะมันสิเป็นขาวๆเด้อจ้ะ อ่าปลาซิวสิเป็นขาวๆคันมันเราคนตอนนี้ก็คือว่าเละค่ะ เวลาสิกินเราค่อยตักเด้อจ้า นี่ก็แล้วแล้วเด้อจ้า ขั้นตอนหมกปลาซิวง่ายๆเด้อจ้า แซ่บๆ